ปาด ป๋าลากเบ็ดเน่อ
กะลาสากั๋นนั่น
ปาด ปาด เร็ว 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 กระจายเร็ว เร็ว เอา เร็ว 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 เขาทำแล้ว เขาทำแล้ว
เราเล่นเลย มันไปหาตอชัวร์เลยเนี่ย พอกะ
จระเข้ จระเข้ครับ จระเข้ เอาวะ โอ้ ไปนี่กะ เอาเฮือไปกะ
เออ ไปโจดโจด
มันเข้าหั้นขอนะกะ
ไปหาตอแล้วนะ
ปาด โอ้ เนาะ
มันโหดจะต๋าย มันเฮียนหนังสือกวน
โอ้ เนาะ เจ้าของมัวแต่โทรหากิ๊ก
มันชอบเผลอ
ไปแล้วเนาะ ปุ้นเลยนะครับเน่อ ปาด ป๋าลากเบ็ดไปแล้วครับเน่อ ปาด มันฮู้ตี้เนาะ ไปหมดแล้ว โอ้ นี่อรรถรสในก๋านจ่อมเบ็ดเน่อ อ่างบ้านสันสะอาดนะ
ม่วงของมันประจ๋ำ
เออ ฮู้แล้วว่ามันอยู่ตรงหั้น
เอาละ
เออ เออ
เบาละ
เบาละ ละละ ละละ อ๋อ นี่นะเน่อ นี่แหละครับ
อยู่ปุ้นนะครับเนี่ย เออ มันเข้าตี้นอนแล้ว 6 โมงไป
โอ้ เออ มันไปหมดแล้วกะ
โรงเรียนเลิก มันจะเข้านอน
หันส้นอยู่ หันส้นขาวๆ น่ะ
เออ เข้าไปหมดละ
ดำลงละ ดำลงละ
เอาละ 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 โอ้
มันจ้างเลยป๋านี่
สุดยอดนะครับเนี่ย ป๋าเนี่ย
กูกันละ
เปิ้นว่าโมน โมนขนาดเนี่ย อี่ป้ออี่แม่เอ้ย
ฮ้องบ่ได้ ฮ้องบ่ได้
เออ ยังโผล่มา โผล่มาแล้วครับ ปาด มาเป๋นกึ่งกิโลแล้วเน่อ
เล็ก ไปดักโมงบ่าแฮกเลย บ่าแฮกแผวเหนือเนี่ย
ฮะ
ไปหาโคแห้งนั่นน่ะ ไปแหม
ตั๋วนี่บ่ต่ำกว่า 5 กิโล 11 ขีด
จระเข้กิน
พอไปครับเน่อ นี่นะ พอเน่อ นี่นะ โอ้ นึกว่าจระเข้นะ โอ้ เนาะ ไปจอดจอดนะ เออ ไปจอดให้นะ มันจะเมื่อยเนาะ
ไปแล้ว เราไปลงโมงมาแฮกดักมาเลย
ต่ออยู่นั่นเล่นก่อน
เออ เออ ต่ออยู่บนจะไปเนาะ
เข้าต่อแล้วนั่นน่ะ
ดึงละ ดึงละ
ดึงละ ดึงละ
เข้าโคละ โคแห้ง ไอ้ไม่แห้งเห็น
ปีกเข้ากลางเลยไปเด้อ
อ๋อ ถ้ามันไปไก๋นะครับเด้อ
กิ๋นป้นหัวบ่อ ยันก๋างบ่อ
ปลาหัวบ่อ สุดหางบ่อนี่นะครับเด้อเนาะ หมู่นี้เปิ้นรุ่นนั้นนะ ถ้าจะปุ้นนะครับเด้อ สุดประเภท เดี๋ยวผ่อเด้อ เดี๋ยวมันจะได้ละ ดึงแล้วเด้อ คือเห็นละ เออ หั้นนะ หั้นนะ
เหนือเฮ้ เหนือเฮ้เลย
ตางซ้ายมือตั๋วเก่า
พ่อเบ็ดใครอะ
เบ็ดอาวคนนั้น
บุญไปเจอแตนแหม ฮะ อันนั้นนะ
ราชา
เออ
ลากเบ็ด
ก็ปอจะตีกุ้งนะ ปอจะตีปลา
เดี๋ยวผ่อไปเลยนะครับเด้อ จากหัวอ่างสุดหางอ่างนะครับเนาะ เดี๋ยวผ่อเด้อ เฮาจะได้ว่าเป๋นป๋าหยังถ้าป้า ด เอาละ แกลงละ
ชอบไอ้นี่ ชอบลากลงน้ำ
หลัง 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 หลัง
เอาละ เอาละ เด้นะ ไปละเด้อ ผ่อเด้อ
เอามือ
สุดยอดนะครับ
ออกจากวังมัน เรียบร้อย ครบต่อแล้ว
โอ้ โธ่ เอาละ แกเปียละ เปียด้ามละ แกเหงาหลับเนี่ย
อเล็ก เบ็ดหยัง เบ็ด เอ้ย หลิวอะ
บ่เป๋นหยัง ปะโถ มันเกยลงประจ๋ำ
วันนั้นก็ว่ายเอาปุ้น
วันนั้น
วันนั้นก็ลงนี่ไปเอาปุ้น
นี่สะเอบ
จ๋ำได้เนาะ
อย่ามาหมานลง
น้ำ หมานลงน้ำ
หมานลงน้ำ
วันนี้อู้กั๋นเสียงดัง บ่ได้ยินอะหยังครับ ครับ จะได้เพี้ยวให้แล้ว แดกเหล้าดีกว่า ไม่สนแล้ว
หาเธอพอเนี่ย ได้ก่อ ฮะ หลุดเหีย โอ้
เสียโอกาส
ปาด โอ้ เนาะ เอามาอีกเนอะครับเนอะ ปาดโธ่ ลุ้นบ่ได้นะครับเนอะ เอา